เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบ DEWALT สกรูกันกันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ ชื่อรุ่น DCF630 มันมาพร้อมกับแม็กกาซีนนะครับ DCF6201 นะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีงานยิงฝ้านะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเป็นการจำลองเหตุการณ์นะครับ สร้างสถานการณ์ปลอมๆขึ้นมา อันนี้ก็ให้มโนนะครับว่าเป็นการกำลังจะติดตั้งฝ้านะครับ ซึ่งเราวางโครง C-line ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะปรวดปราดแค่ไหน บริเวณนี้เป็นโครงเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะ mark ไปก่อน มันจะโดนโครงเหล็ก เดี๋ยวเตียงจะเสีย ผมใช้ collet สกรูของ BDN นะครับ ซึ่งเป็นของบริษัทไต้หวัน ก่อนเริ่มเดี๋ยวเรามาดูโหมดกันก่อนนะครับปืนนี้มันจะมีอยู่ 4 โหมดหลักๆนะครับ ซึ่งก็คือเป็นโหมดกด trigger นะครับ เป็นโหมด High Speed ก็คือโหมด 2 นะครับ โหมด 1 ก็คือเป็นกด trigger เหมือนกันนะครับ จะเป็นโหมด Low Speed ก็คือจะช้ากว่าเดิมหน่อยนึง ส่วนโหมดที่ 3 นะครับ จะเป็นโหมด Push to Start นะครับ ก็คือจะยิงก็คือต้องกดไกแช่ไว้นะครับ แล้วก็กดเครื่องมันถึงจะทำงาน ส่วนโหมดสุดท้ายนะครับ เป็นโหมด Lock On ก็คือเรากด มันก็จะทำงานอัตโนมัติเลย มันจะเครื่องมันจะวิ่งแช่ ก็คือเราไม่ต้องกดอะไรเลย ก็แค่เอามือดันเข้าไปดันเข้าไปนะ มันจะยิงเลย เดี๋ยวเราจะลองทีละโหมดให้ดูนะครับ มันสามารถตั้งความจมของหัวสกรูได้นะครับ โดยปรับตั้งค่าที่แมกกาซีนนะครับ แต่ว่าผมจะตั้งให้มันจมสุดไว้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราติดตั้งงานฝ้าเนี่ย ถ้าเกิดเราขันสกรูไม่จมใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาเก็บงานอยู่ดี มันเสียเวลานะครับ บางคนนี่ยิงแล้วแบบโอ้โห หัวโผล่บ้าง หัวยังไงบ้าง แล้วเวลาโป๊เนี่ยมันลำบากนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกัน โดยที่เราจะใช้โหมด1ก่อนนะครับ โหมดความเร็วช้าสุดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไม่มีปัญหานะครับ ค่อยๆเข้านะครับ แต่ว่าก็ถือว่าไวนะครับ ใช้มือเดียวยิงได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะ เพราะว่าใช้แบต2แอมป์ที่ค่อนข้างจะเบา ถ้าใครอยากจะเล็กอยากจะเบากว่านี้ก็ power stack 1.7 นะครับ แต่ว่าผมไม่มี ผมก็ใช้2แอมป์ไปก่อนไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโหมดต่อไปกันนะครับ โหมด2นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโหมดความเร็วเต็ม speed นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผมต้องใช้นิ้วกดเองนะครับ ลืมบอกเร็วมากนะครับ เร็วกว่าโหมดหนึ่ง จิ้มเข้าไปปุ๊บก็จม จิ้มปุ๊บจม จิ้มปุ๊บจมเลยนะครับ ใครทำงานฝ้าผมบอกเลยไม่ใช้ตัวนี้นี่พลาดนะครับ เร็วสุดสัสๆไม่ต้องมาจับสกรูเองนะ ไม่ต้องมาเสียเวลาจับทีละเม็ดทีละเม็ดทำสกรูหลุดมือเสียเวลา โอ้ไม่ไหว ปวดหัว ตัวนี้จบเลยฮะ เดี๋ยวหา C-line ก่อน หา C-line ไม่เจอ โอเค โอเค โหมดต่อไปนะครับ โหมดนี้กดแล้วมันจะไม่ทำงานนะครับเห็นไหม มันจะทำงานต่อเมื่อหัวมันจมนะครับ หัวไม่จมไม่ทำงานเดี๋ยวเราต้องกดแช่นะครับพอผมกดแช่ปุ๊บ พอผมดันลงไปมันจะทำงานนะครับเดี๋ยวดูนะ โหมดต่อไปนะครับ โหมดนี้จะเป็นโหมด lock on นะครับให้เรากดแค่ครั้งเดียวดูนะครับ กดปุ๊บเครื่องทำงานเลย เห็นไหมถ้าอยากเลิกใช้ก็กดอีกครั้ง กดอีกครั้งปุ๊บมันก็จะหยุดเห็นไหมถ้าเราต้องการยิงต่อเนื่องเนี่ยเราก็ไม่ต้องกดสวิตช์ค้างไว้ใช่ไหมครับเรากดครั้งเดียว ทีนี้เราก็ดันอย่างเดียวนะฮะดูนะฮะ สบาย เดี๋ยวเรามาดูโหมด lock on กันนะครับ แล้วมาดูความไวว่ามันจะยิงได้ไวแค่ไหน ดูนะฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนยิงโดนเหล็กโครงเตียงนะครับ โอ้ my god คุณพระ เตียงกูถลอกหมดเลย เพิ่งทาสีเสร็จด้วย จะยิงแบบจม ยิงแบบเสมอหรือว่ายิงแบบให้มันโผล่ขึ้นมาก็อยู่ที่เราตั้งปรับความลึกในการยิงนะครับ บริเวณนี้เราสามารถหมุนได้นะครับตามความต้องการเลยจะหมุนไปทางซ้ายทางขวา หมุนไปทางไหนก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกนะบางทีมันไม่สะดวกมันเกะกะครับมันจะติด นู่นติดนี่แล้วก็หมุนเอาเนี่ยแล้วแต่เราอยากจะหมุนไปทางไหนก็ได้สำหรับใครที่ยังไม่มีแม็กกาซีนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้ตัวปืนมันยิงไปก่อนก็ได้นะครับ ถึงมันจะช้ากว่าแต่มันก็ยังมีโหมดช่วยให้หัวสกรูจมนะครับซึ่งก็ดีกว่าใช้พวก ไขควงกระแทกนะครับยิง เพราะมันตรงงานนะ บริเวณนี้จะมีที่เหน็บนะครับเอาไว้คล้องกับเข็มขัดได้นะครับหรือ จะใช้กับ ตัวนี้ก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบก็ถอดออกครับใช้ตัวนี้ดีกว่า สามารถถอดออกได้นะครับเวลาจะเปลี่ยนเป็นแมกกาซีนก็หมุนตรงนี้ก็ถอดออก บริเวณนี้เอาไว้สำหรับตั้งหัวสกรูนะครับจะให้จม จะให้โผล่นะครับบิดเอา เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะตั้งให้มันจมไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะใช้ความเร็วช้าในการยิงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้โหมด2ดูว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองปรับเป็นความเร็วสูงสุดดูนะครับ ผมจะปรับความเร็วไว้ที่รอบสูงสุดก็คือ 4,850 รอบต่อนาทีนะครับเรามาดูความเร็วในการยิงเหล็กกันนะครับว่าความเร็วที่มันเกือบแตะ 5,000 รอบเนี่ย มันเป็นยังไง ดูนะครับ เหล็กหนานะครับมิล8ความเร็วมันจะแค่ไหนนะลองดูกันนะ ไปแล้วหนึ่งนะฮะ เรียกว่า โคตรพ่อโคตรแม่เร็วนะครับ แล้วรูปทรงการจับถือเนี่ยก็คือมือเราเนี่ย จับกริปอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับทำให้การถ่ายแรงเนี่ยมันแทบจะเป็นเส้นตรงกับแขนนะครับทำให้ไม่ต้องออกแรงกดเยอะถ้าเป็นพวกไขควงกระแทกแล้วมือเราจะจับอยู่ไปด้านล่างใช่ไหมครับเวลาเรากดลงไปหนักๆเนี่ยมันกินแรงครับเพราะมันพยายามงัดขึ้นไปข้างบนทำให้เราออกแรงกดได้ไม่เต็มที่นะครับแต่เป็นตัวเนี้ยบอกเลยว่า โคตรพ่อโคตรแม่จวดนะฮะ ดูฮะ ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะ close up ไปดูนะฮะคราวนี้มาดูแบบ close up กันบ้างนะครับสำหรับปลายสว่าน เอาเวนเอ้ยขันผิดด้าน เอาใหม่นะฮะ มาดูกันอีกสักครั้งนะครับ เร็วมากไอ้พวกงานยิงแผ่นเข้าไปไม้อะไรอย่างนี้ก็ไปใช้ได้นะครับผมเคยใช้มาแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าไม้ที่ใช้เนี่ย จะต้องเป็นไม้ที่ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งเนี่ยผมยิงปุ๊บ ดอกมันจมมันไม่ได้ครึ่งนึงถ้ามันก็คามันไม่ลงเพราะว่าเครื่องนี้มันไม่ใช่เป็นเครื่องที่ทำงานด้วยแรงบิดสูงนะครับ พอถึงแรงฝืดประมาณหนึ่งมันก็จะตัดรอบนะครับเพราะว่ามันป้องกันพวกหัวสกรูเสียหายนะครับแล้วก็งานที่เหมาะก็คือเป็นงานไดวอลเนาะแต่เรามาประยุกต์ใช้กับงานไม้ได้นะครับงานหลังคาอะไรเงี้ยน็อตหลังคาก็ยิงได้ผมลองมาแล้วโอเคลองดูกันนะครับสักตัวสองตัว จบลงไปแล้ว เห็นไหม พอถึงจังหวะหนึ่งปุ๊บมันจะตัดเลยอื้ออื้อนะครับ ค่อนข้างไวมากๆนะครับ เห็นไหมโอเคนะประมาณนี้แล้วกันเราพูดถึงข้อดีของมันไปแล้วนะครับก็คือ มันยิงไวนะครับแล้วก็มันสะดวกนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียบ้างว่าข้อเสียของมันคืออะไรนะครับ หลายๆคนที่เคยใช้รุ่นเก่านะครับอย่าง DCF 620 นะครับก็พอจะรู้ว่าเวลาเราจะถอนสกรูออกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างทำได้ยากนะครับเพราะว่าการทำงานของเครื่องนี้ลองสังเกตดีนะครับเราต้องกดลงไปข้างล่างอย่างนี้นะครับกดหัวมันลงไปที่เพื่อจะให้มันทำงานนะครับ ทีเนี้ย เวลาเราจะถอนดอกออกใช่ไหม ข้อเสียหลักๆเลยก็คือจังหวะที่เกลียวมันดอกมันขึ้นมาเนี่ยครับจะสุดละ ปกติเนี่ยมันจะหลุดออกมาเลยใช่ไหมแต่ถ้าเครื่องเนี้ยเราต้องกดพอกดปุ๊บจังหวะที่นี้มันเรา จะถอนออกเนี่ยเห็นไหม มันไม่ออกครับ มันจะคาอยู่เงี้ยทำให้โคตรลำบากเลยเวลาจะเอาดอกออกเนี่ย บางทีเนี่ยเกลียวมันเสียแล้วมันก็ค้างอย่างเงี้ยนะครับพอออกไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเอาเครื่องมืออื่นมา เพื่อเอาออก เครื่องมือที่ไม่ต้องกดนะฮะ เห็นไหมหลุดละ เลขอย่างหนึ่ง รอบมันค่อนข้างโคตรจัดเลยนะครับ เวลาเราจะถอนเนี่ยเรารอบมันไม่ได้ละเอียดเหมือนพวกสว่านหรือไขควงกระแทกนะครับ ดูนะผมแตะนิดเดียว อืดอืดรอบแบบไปละซิ่งมาละดูนะ ผมแตะนิดเดียวอะ คือแบบเร็วมาก อ่ะเราไม่ออกด้วยคา เดี๋ยวเราอีกตัวหนึ่ง โอ้โห เห็นไหมมันไม่ออกครับมันค้าง แล้วคือด้วยความที่รอบมันโคตรจัดเลยเนี่ย ถ้าเกิดคุณพลาดนะครับ ตอนจังหวะที่แบบจะถอนดอกออกเนี่ยแล้วแบบกดไม่แน่นพอนะครับ หัวนี่ไปนะครับ บินนะครับ อันนี้ก็แบบเยินนะครับเพราะรอบมันโคตรจัดเลยระวังให้ดีนะครับ บอกเลยตรงเนี้ย หลายคนโดนมาแล้วนะครับ <laughs> ไม่ออกเห็นไหม ปุ่มเลือกทิศทางนะครับ หมุนซ้ายหรือหมุนขวายังเหมือนเดิมนะครับ กดขวาเท่ากับหมุนไปทางขวา กดซ้ายเท่ากับถอนดอกออกนะครับ ก็คือหมุนไปทางซ้าย ส่วนกดให้อยู่ตรงกลางก็คือล็อกนะครับ ไฟค่อนข้างสว่างมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองในที่มืดๆให้ดูนะครับ เรามาดูความสว่างของไฟกันนะครับว่ามันจะสว่างแค่ไหน อันนี้ตอนใส่แมกกาซีนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า แสงอ่ะมันอยู่บริเวณตรงสายพานสกรูพอดีนะครับทำให้มันเกิดเงาพาดบริเวณชิ้นงานนะครับทำให้มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับ จะสังเกตเห็นเลยว่าเงามันจะค่อนข้างเยอะ แต่มันก็ไม่เชิงจะเป็นปัญหาสักทีเดียวนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปก็คือมันบิดได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ เราสามารถปรับทิศทางให้มันหลบแสงได้ แต่พอเราถอดแมกกาซีนออกก็จะเห็นได้ว่าไฟเนี่ยมันค่อนข้างจะสว่างนะครับ เพราะว่ามันถูกวางไว้ตำแหน่งเดียวกันกับสว่านรุ่นใหม่ๆของ DEWALT นะครับ ซึ่งโอ้โหโคตรสว่างเลย แต่ว่าไฟเนี่ยมันปรับ ลูกเล่นความสว่างไม่ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ในงานยิงฝ้านะครับ ดูแบบโอ้โหแสงแบบกว้างมากนะครับ กว้างมากๆแสง ใช้แทนไฟฉายได้เลย สุดยอดจริงๆ มันพัฒนามาจาก DCF 620 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้มาพร้อมโหมดดิจิตอลนะครับ แล้วก็มี ตัวเหน็บเอวด้านบนนะครับ ซึ่งก็สะดวกยิ่งขึ้นในการใช้งานนะครับ ตัวเล็กมาก แล้วก็มาพร้อมโหมดดิจิตอลนะครับ 4 โหมด สะดวกในการใช้งานมากๆ ป้องกันฝุ่นนะครับ ดูนะครับ ตัวเล็กมาก จับถนัดมือสุดๆนะครับ ใช้มือเดียวเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคล่อง ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมโหมด ขอโทษนะครับ ตัวนี้มาพร้อมความเร็วรอบที่ 850 รอบต่อนาทีนะครับ ไอตัวเก่าเนี่ยที่เป็น 620 ผมว่ารอบมันสูงแล้วนะครับ 4,000 กว่า ตัวนี้มาเกือบ 5,000 รอบนะครับ บอกเลยว่าจวดสุดๆ เวลายิงพวกสกรู ไม่ว่าจะเป็น drywall สกรูนะครับ หรือจะเป็นพวกปลายสว่านอะไรพวกเนี้ยโคตรเร็วนะครับ แต่ถ้ากดจวดเดียวไม่เข้านี่อย่าแช่นะครับ ถ้าแช่ปุ๊บดอกไหม้ทันทีนะครับ เพราะรอบมันจัดสุดๆ เดี๋ยวผมจะไปลองยิงไอ้พวกสกรูแบบต่างๆให้ดูนะครับ เพราะผมไม่ได้ใช้ในงานยิงฝ้าอย่างเดียวผมใช้ในงานยึดพวกแผ่น ผนังเบาเนาะ พวกแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์เนาะ ผมยึดหมดเลย เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ อันนี้เป็นการรีวิวแบบหยาบๆ เส้นสกรูนะครับ ใช้ไปแล้ว1ครั้งนะครับ ก็ จะมีความเยินเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ยังสามารถเอาไปใช้ซ้ำได้อยู่นะครับ ไม่ได้ว่าใช้ได้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับ ก็คือช่วยประหยัดงบของเรานะครับ ก็จะมีความเย็นอยู่พอสมควรนะครับ แต่อย่าใช้ซ้ำหลายเกินสัก3รอบนึงก็คือไม่ควรแล้วนะครับ ควรทิ้งแล้วเพราะว่ายิ่งใช้ยิ่งเย็นนะครับ แล้วก็มันจะทำให้หัวสกรูเนี่ยล้มง่ายนะครับ เพราะมันเย็น พอมันล้มปุ๊บทีนี้ลูกติดครับ แย่กว่าเดิมนะครับ ระวังให้ดีผม โอเคหลังจากที่ผมเล่นปืนตัวนี้มาสักระยะหนึ่งนะครับ ผมก็เริ่มจำได้แล้วนะครับ ว่าเบอร์ไหนมันคือโหมดอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นใบนี้ก็ bye bye มาแล้วนะครับ แผลแรกเมื่อกี้ จะเหน็บเข็มขัดนะครับ แต่ว่า เหน็บไม่อยู่นะครับ กางเกงหลวมหลุดมือร่วงกระแทกปูนเรียบร้อยเลยครับแม่งเอ้ย เป็นรอยแบบนี้นี่ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่บอกเลยว่าเครียดนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่เลย แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าบาโซนใจ ว่ายังไงสุดท้ายเดี๋ยวใช้ไปนะครับ วางไปวางมาถูไปถูมากับพื้นเดี๋ยวก็ มันก็ถลอกอยู่ดีนะครับ ไม่มีประโยชน์ที่ต้องไปเครียดอะไรกับมันนะครับแค่ให้มันใช้ได้ก็พอแล้วนะครับ มันมีมลทินไปแล้วเนี่ยเป็นรอย เฮ้ย เมื่อกี้ตอนทำตกนี่ลืมใส่เคสนะครับ ถ้าใส่เคสตัวนี้ไว้นี่ มันก็คงจะไม่เสียหายเยอะขนาดนี้ครับ แบตเป็นรอยเลย เฮ้ยเซ็งเว้ย แบตเพิ่งซื้อใหม่ด้วย สามารถเหน็บเอวก็ได้นะครับ หรือจะเหน็บพวงก็ไม่เป็นปัญหานะครับ แล้วแต่สะดวก นี่ครับ ใช้ตัวเกี่ยวด้านบนของเครื่องนะครับ เป็นการตัวเกี่ยว แล้วแต่ ชอบแบบไหนก็ตามสะดวกนะครับ เดี๋ยวรอคลิป รีวิวตัวเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำมาทีหลังนะครับ รอผมไปเอาไปใช้งานจริงก่อน ตอนนี้มันยังไม่มีงานนะครับ นั่ง